คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องแอบรักออนไลน์ซึ่งในวันนี้กองถ่ายมีแขกพิเศษมาเยี่ยมเยียนผู้จัดแอนทองประสมนั่นคือจุ๋ยวรัทยานางร้ายที่ช่วยเรียกเรตติ้งให้ละครเรื่องก่อนหน้าของแอนอย่างถล่มทลายและการที่จุ๋ยมากองถ่ายในวันนี้เป็นเพราะคิดถึงทีมงานที่เคยได้ร่วมงานกันมา
มาทำผมฟรีที่กองถ่ายดิฉันนึกว่ารักกันแล้วแวะมา
ว่าตายตาย ไม่ได้มาเพราะคิดถึง แต่มาเพื่อจะขอทำผมฟรีเนี่ยนะ แอะจุ๋ยคะ แอนฝากบอกว่าซึ้งจนน้ำตาเล็ดเลยล่ะค่ะจุ๋ย คุณผู้ชมค่ะในวันนี้มีการถ่ายทำฉากต่างๆมากมายรวมถึงฉากนี้ซึ่งเป็นฉากที่พระเอกอย่างหมากปริญต้องพูดตัวเลขอย่างแม่นเป๊ะและรวดเร็วฉับไวเพื่อแสดงถึงความชำนาญ
แต่ผมว่าหุ้นตัวนี้มีแนวโน้มดีขึ้นนะครับ เมื่อวานอ่ะ ปิดติดลงที่ ศูนย์จุดสี่หก เอ่อ เมื่อวันก่อนเปิดที่ สองร้อยยี่สิบหก ปิดที่ สองร้อยยี่สิบสาม SET Index หนึ่งพันสามร้อยสองจุดหกเก้า SET Index หนึ่งพันสามร้อยสองจุดหกเก้า มูลค่า เก้าร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ล้าน ม้วน SET Index หนึ่งพันสามร้อยสองจุดเจ็ดเจ็ด มูลค่า เก้าร้อยห้าสิบสองจุดหกหก ปิดที่ สองร้อยยี่สิบสาม SET Index หนึ่งพัน SET Index SET Index SET Index หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองจุดหกเก้า มูลค่า ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท ล้านบาทมาจากไหน โทษครับ SET Index หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสองจุดหกเก้า มูลค่าห้า เมื่อวานปิดติดลงที่ ศูนย์จุดสี่หก เอาไหมครับ โทษครับ เมื่อวานปิดติดลงที่ ศูนย์จุดสี่หก เมื่อวันก่อนปิดติดลงที่ ศูนย์จุดสี่หก
กว่าจะรอดเล่นเอาพระเอกแทบหมดแรง แอะหมากคะ รับแปะก๊วยเพิ่มความทรงจำสักหน่อยไหมคะนะอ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 อง
SET Index หนึ่งพันสามร้อยสองจุดหกเก้า
ทำอะไรไม่ได้เลย
ปิดติดตรงที่ ศูนย์จุดสี่หก
ทำอะไรไม่ได้เลย
มูลค่า เก้าร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ล้าน ม้วน
ทำอะไรไม่ได้เลย
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยฝันตะวันเดือดซึ่งละครเรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นการยืนเดินหรือว่านั่งก็ต้องทำให้เหมือนกับต้นแบบที่สุด
แปด
ขณะนี้โอนิซึกะกำลังประสบปัญหาอย่างหนัก
แต่ความถนัดและความอดทนของกล้ามเนื้อขา เราอาจจะไม่มีมากเท่าคนญี่ปุ่น สภาพแต่ละคนหลังสั่งคัดเลยเป็นอย่างที่เห็น
โอ้ขาสั่นมากเลยค่ะตอนนี้ เนี่ยพี่จับขาหนูดิ มันสั่น ขาสั่นมากเลย
โถแม่คุณ ถึงขนาดขาสั่นพับๆลักษณะว่าจะตะคริวหมูกันทั่วหน้าสิคะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะการถ่ายทำฉากนี้ คงไม่มีใครที่จะสบายไปกว่าณเดชน์เพราะมีหน้าที่แค่นั่งเฉยๆบนรถเข็นไม่ต้องทนทรมานกับการปวดร้าวขาแข้ง
นี่มันดัง เดี๋ยวพื้นมันเป็นรอย
แต่กลับมาสร้างความปวดหัวให้ทีมงานแทน โถ เพราะคุณน่าเอ็นดู
ปวดหัวปวดหัวเวียนหัวเวียนหัว